ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัดคลิปก่อนส่งครับ เจ้าปรีคอส3ทางแล้วก็4ทางครับ ตัวนี้สายเครื่องไฟนะครับ ชอบกันมากครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ต้องลองด้วยตัวเองนะครับ คนขายเราพูดไม่ได้นะครับ ก็งานก็เราก็พัฒนาขึ้นให้เรื่อยๆนะครับ พยายามคัดสรรแต่อะไรดีๆให้นะครับ ก็วันนี้ก็มี3ตัวนะครับ ตัวนี้ส่งเจ้าเดียวกันหมดเลยนะครับ ส่งให้พระอาจารย์ที่อยู่วัด วัดอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ชุดนี้ส่งให้พระอาจารย์ที่วัดตะพานหินนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ3ตัวเลยท่านสั่งมานะครับ ก็วันนี้ก็เราเทสเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่อัดคลิปแล้วก็จะแพ็คส่งให้นะครับ ถ้าเป็นปรีคอสแล้วก็พวกปลั๊กไฟอะไรเงี้ยครับ ผมจะส่งเคอรี่ให้นะครับ จะได้ไวแล้วก็ค่าส่งก็ไม่สูงมากนะครับ ถ้าเป็น power ก็ผมจะส่งเป็น2บริษัทนะครับ เป็นPL แล้วก็เป็นแฟตนะครับ ตัวนี้พระอาจารย์ท่านสั่ง3ตัวนะครับ เราก็มีของแถมให้นะครับ จะเป็นสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณตัวนี้นะครับ ความยาวก็ประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสัก300กว่าบาทนะครับ ผมทำแจ็คเป็นยี่ห้อนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเดี๋ยวนะ ไม่โฟกัสนะครับ เป็นยี่ห้อลิสนั่นแหละครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ วิธีการใช้งานตัวนี้ว่ามันใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ ถ้าท่านไหนเคยใช้แล้วก็ดูเล่นๆนะครับ ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น master นะครับ เร่งเสียงนะครับ ก็ตัวนี้แนะนำให้เร่งไว้ประมาณสักนะ ประมาณสัก9โมงถึง10โมงนะครับ ถ้าเราไม่เร่งตัวนี้นะครับ เสียงสัญญาณเข้าจากเครื่องเล่นเราจะไม่ส่งไปผ่านชุด pre-tone นี่นะครับ ไอชุด cross นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเบสนะครับ cross เบสนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นเสียงกลาง ชุดนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น pre-tone pre-tone นี้แนะนำให้ เร่งไว้ประมาณกลางหมดเลยนะครับ ชุด low mid high ของ pre-tone เนี่ยครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น CD กับ AUX นะครับ ถ้าเกิดเราต่อข้างหลังต่อสัญญาณ input นะครับ ถ้าเราต่อ CD แล้วก็กด ลงข้างล่างครับสวิตช์แล้วก็ถ้าเราต่อ AUX ก็กดขึ้นบนนะครับ มันเป็นสวิตช์โยกนะครับ ตัวนี้เป็น balance นะครับนั่นก็กดไว้กลางครับ หมุนไว้ที่เลข0นะครับ ข้อที่ทางนะครับ ชุดนี้เป็นเบสนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นกลางกระดาษ แล้วก็ ชุดนี้เป็น horn ชุดนี้เป็นแหลม ตัว4ทางนี้จะต่างกับ3ทางนะครับ3ทางตัวเร่งเสียงจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่า4ทางอ่ะเร่งเสียงจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น master แล้วก็ตัวนี้เป็น sub bass แล้วก็ กลางกระดาษ ตัวนี้จะเป็น horn ตัวนี้จะเป็นเสียงแหลมนะครับ การต่อใช้งานข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาใช้ไขควงชี้นะครับ <laughs> ชุดนี้นะครับจะเป็น สมมติว่าออกจาก power เรานะครับ power base ครับ ตัวนี้เป็นเบสฝั่ง R ข้างบนเป็นเบสฝั่ง L แล้วก็ ชุดนี้เป็นเสียงกลางนะครับ ที่เขียนว่ามิดนะครับ เสียงกลางฝั่ง R เสียงกลางฝั่ง L เสียงแหลมฝั่ง R เสียงแหลมฝั่ง L แล้วก็ตัวนี้ เป็น ปี ชุด pre-tone นะครับ pre เอาเป็นเสียงรวมนะครับ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ และเนี่ยชุดนี้เป็นสัญญาณเข้าหมดเลยนะครับ เข้าจากเครื่องเล่นหมดเลยนะครับ จะมี2แบบให้นะครับ จะมี แจ็คไมค์อันนี้เป็นแจ็ค phone นะครับ แล้วก็เป็น XLR นะครับ มีสายแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ ตัว4ทางก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น sub bass นะครับ เป็น low อันนี้ก็เป็นเสียงกลาง อันนี้เป็น horn นะครับ ก็ LR เหมือนกันนะครับ ล่าง R ข้างบนเป็น L นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงแหลม ตัวนี้ก็เป็นเสียงรวมนะครับ ที่มาจากชุด pre-tone นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กให้1อันนะครับ ไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์โน้ตบุ๊กอะไรเสียบเข้าได้หมดนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็ ชอบแบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม ราคาตัวบนนะครับ 3,500 บาทนะครับ ปีคอ3ทางแล้วก็ ตัวล่าง 4,500 นะครับ 4 ทาง ตัวปีคอ3ทางนี้ ตอนนี้ผม ยังจัดราคานี้อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจัดโปรหรอก <laughs> ก็คือผมมีโปรแกรมว่าจะ ปรับราคาขึ้นอยู่นะครับ เนื่องจากกำไรมันน้อยครับ ทำไปก็เหลือไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าใจมันรักครับ ตัวไอ เจ้าตัว3ทางเนี่ยครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่ผมว่าจะปรับสัก 3,900 นะครับ พร้อมส่งเคอรี่ครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนถูกใจนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมี เวลาจะเข้าไปตอบนะครับ ตัวข้างล่างก็ 4,500 บาทนะครับ 4 ทาง มีเบสกลางแหลมฮอน แยกอิสระนะครับ แจ้งพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าจะสั่งนะครับ แนะนำโทรมาสอบถามได้ครับ เผื่อมันมีสต็อกไว้นะครับ ผมก็กะว่าจะทำสต็อกไว้อยู่ครับ เดี๋ยวหาเวลาทำไว้สัก 2-3 ตัวอย่างเงี้ยครับ เวลาท่านจะสั่งจะได้ไม่ต้องรอนะครับ สั่งปุ๊บโอนปั๊บแล้วก็ส่งให้เลยนะครับ ก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ดูแล้วก็ประมาณสัก 6 นาทีได้นะครับ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ